เมียฝรั่งมักอวด ไม่แล้ว ไม่ใช่ของเจ้าของแต่อยากอวดของลูก พ่อใหญ่ไปซื้อกระเป๋า กระเป๋าแบบใส่เดินทาง ใส่พวกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต ให้ลูกคนละใบเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะคะ มีสองสี สีเทา สีเทากับสีดำ มันไม่มีสีอื่นเลย ตรงนี้เป็นสายที่หย่อนออกมาชาร์จโทรศัพท์ได้นะพี่น้อง แล้วก็บ่รู้คือกันแหละว่าเขาจะหย่อนออกมาชาร์จแบบไหน กระเป๋าเตรียมเดินทางข้างในก็พอดีไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมันมีสายชาร์จอยู่ข้างในนะ เห็นบ่ เสียบชาร์จโทรศัพท์ มันก็ดีนะ กันน้ำกันอะไรได้ด้วย ก็เรียกว่าไปซื้อไว้ให้ลูก เตรียมพร้อมเดินทาง เวลาเขา travel ก็คือเวลาเดินทางเขาจะได้มีไว้ใส่ เวลานั่งเครื่องมันจะได้พกพาสะดวกใส่พวกแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์อหย่างก็ว่ากันไป เพราะว่าเราเอาขึ้นเครื่องได้นะพี่น้องเนาะกระเป๋าใบเล็กๆใช่ไหมล่ะ เอาไปกับเราได้ แต่ที่แน่ๆจะไปเดินทางไปไหน ไปหาคุณยาย <laughs> คุณยายตุ๊ปีใหม่ ก็จะเซอร์ไพรส์เขา เขายังไม่รู้พ่อเขาไปซื้อให้วันนี้ ว่าอยู่ได้แต่เนี้ยชอบสีนี้ ชอบสีนี้ แต่มันมีแค่สองสีไง สีดำกับสีเทา ก็ให้เขาเลือกเอาคนละใบ นี่แหละ เวลาลูกอยากได้หยัง ลูกไม่ได้ขอดอก แม่มันบอกว่าอยากมีให้ลูกคนละใบ ไว้ให้ลูกใส่ไป เวลาเดินทาง นั่งเครื่องมันสะดวกสบาย มันไม่ต้องแบกกระเป๋าใหญ่ไป จัดสิคะ รออะไรสามีก็ได้ ได้สองใบ โอเค นี่แหละ เมียฝรั่งมักอวดเนาะ ไป ว่าแล้วก็ไปทำกับข้าวพี่น้องมาทีนี้ เดี๋ยวจะได้ทำไส้กรอกอีสานไว้ให้คนในครอบครัวทานอีกอยู่ หุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะไปล้างไอ้นั่น ไส้เทียมนะจ๊ะ แช่เกลือสักสองสามน้ำ แล้วก็ปิ้นข้างในออกนอก ปิ้นนอกออกใน อันนี้ก็สิไปไว้ในห้องก่อน เดี๋ยวให้เขามาจากโรงเรียนก่อน ถึงจะให้เขา ซ้ำนี่ล่ะ อยากอวด อยากอวด อยากอ้าง สวัสดีค่ะ อาทิตย์ต่อไปจะทำไอ้นั่น ขนมเทียน ขนมเทียนให้น้องพาย เขาชอบกิน ทำไส้ถั่วเหลืองเอา ซื้อแป้งซื้อนั่นมาแล้ว อาทิตย์นี้ทำไส้กรอกก่อน อาทิตย์หน้าจะทำขนมเทียน เครื่องปรุง เครื่องเทศนั่นแหละ ต้มที่จะใส่ต้มยำ อันนี้จะผัดน้ำเต้า อันนี้ถ้วยเอาไว้ใส่ต้มยำนะคะ นี่ ทำสองเตาเลย อันนี้จะทำผัด อันนั้นก็จะต้มให้กระดูกหมูมันเปื่อยก่อนนะคะ ระหว่างที่รอกระดูกหมูเปื่อย เราก็จะมาผัดน้ำเต้าไว้รอ ผัด หมูใส่น้ำเต้า แล้วก็ต้มยำกระดูกหมู ต้มให้มันเปื่อยๆพี่น้อง มันจะได้กินง่ายกระดูกหมู เดี๋ยวนะจะได้หุงข้าวใหม่อยู่ หุงข้าวใส่น้ำน้อยกว่านี้นะจะเอาไว้ไปทำไอ้นั่นไส้ ทำไส้กรอกนะคะ เพราะว่า เราจะทำไส้กรอกอีสาน ก็เลยต้องใส่ข้าวแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่หมู บด เอาไปปิ้งมาที่นี่ นี่แต่ผู้มากิน จะทำหลายเติบอยู่ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอาเครื่องเทศมาใส่ได้แต่เด้อ แล้วแต่คนจะทำนะคะ ทำแบบไหนก็ทำเนาะ เอาตามตัวเองชอบนะคะ ข้างนอก นี่ หน้าตานะคะ ยังไม่สุก เดี๋ยวรอให้หมูเขาสุกสักหน่อย ขนาดเบาไฟลงแล้วนั่นนี่ ใส่คนอร์ไปเราก็ต้องปรุงนะคะ เพราะว่าบางทีเราต้องเหยาะน้ำมะนาวลงไปหน่อยมันไม่นัว แล้วก็ต้องใส่น้ำพริกเผาลงไปด้วยเพื่อให้น้ำซอสของเราดูกลมกล่อมดูเข้มข้นประมาณนั้นนะพี่น้อง วันนี้ ก็ต้องทำงานบ้านเองตามเช่นเคยเพราะว่าเขาไปกันหมดหมู่บ้านเลยนะคะ เขาไม่เหลือไว้ให้เราสักคนเลยนะคะไปทั้งพี่ทั้งน้องเลย <laughs> ก็ยกกันไปหมดเลย เขาไม่เหลือไว้ให้เราเลย เดี๋ยวจะชิมก่อนว่ามันขาดมันเขินหรือมันยังไงใส่น้ำพริกเผาเลยพี่น้อง ใส่น้ำพริกเผาน้ำพริกเผามันไม่เผ็ดหรอก มันหวาน แต่ตั้งใส่ให้มันดูเข้มข้น ซื่อๆ ต้มยำมันต้องน้ำเข้มข้นถ้าน้ำไม่เข้มข้นอ่ะ มันดูบ่แซ่บ แล้วก็โรยพริก ป่นนะคะลงไปสักหน่อย ใส่น้ำมะนาวอีกสักนิด กันกะ กันขาดกันเหลือ เสร็จสิ้น แล้วก็ผักชีที่เหลือแล้วก็มาโรยหน้า แล้วก็ที่เหลืออีกสักหน่อยเอาไว้โรยหน้าใส่ถ้วยเวลาเราเอาไปรับประทานนะคะ โอเค แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วหน้าตาของ ต้มยำ นะคะต้มยำไปซื้อของเข้าบ้านกับพ่อไง มาก็ลงมือทำกับข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวแนทพาฝันเด้อจ้ะเรียบร้อย ไปกินข้าวกัน